อุ้ยอ้าย
เจอแล้วครับผม
มาแล้วพี่น้อง
เห็ดระโงกแดงเกิดก่อนหมู่อีกแล้วเนาะแถวนี้ครับผม
โอ้เมื่อวานเฮาบ่พอนำเพิ่นเนาะ
หลายดอกเลยครับผม
1 2 3 4 5 6 7
นี่คือเก่าครับผม
10
เอาผึ้งเข้าดงครับผมบัด
เข้าดงเนาะ
ดอกน้อยๆ ใช่ไหมครับโอ้ทองยังขาวจริง
ทองยัง
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า พอกันวันนี้วันที่14เนาะ14 เมษายนปี67จ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพามาหาเห็ดคือเก่าละจ้า
พิกัดป่ากับน้องไอ้ป่าสังหอมด้วยครับผมตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าครับผม
จ้าวันนี้ก็เดินทางนำกัน4คนคือเก่าค่ะพี่สาวอยากมาหาเห็ดคือเก่าละจ้ะปุ่นเตาะอยู่ในป่าละค่ะพี่น้องกลับไปลุ้นไปชมนำกันจ้าว่ามื้อนี้สิได้สิหมานบ่เนาะจ้าไปกันเลยจ้าสิได้พอแกงบ่เนาะ
ไปครับผมนะครับทีมงานมานำกันครับผมแต่ว่าร้านไส้บ่ได้มาครับเปลี่ยนครูคือป่ากับลูกครับมานี่ครับนี่ลุงโย
มาเป็นคู่คู่คู่ใคร
นี่ครับ มานำกันซีเลยครับมื้อนี้หาช่วยกันคือเก่าครับผมพอช่วงให้ท้ายยากครับผมดอกแรกแหกหมานครับผม
เป็นเห็ดบดดินเนาะ
เป็นเห็ดบนดินคือเก่าครับ
บดดินเหมือนเดิมจ้ะ
ดอกน้อยๆต่อแต่อีกคือเก่าครับผม
ดอกน้อยๆคือเก่า ยังว่ามื้อนี้เฮาสิหมานพอแกงบ่เนาะดูน้ำกันเลยจ้ะหายากคัก3ดอก
เอาสิตาหน่อยตากับตาหน่อย
กับตาหมานเฮาคือเก่า <laughs> ตาหมานบ่ว่านวันนี้สิหมานบ่
ครับผมสีเดียวกับใบตองเลยเด้อครับนี่
สีดอก
สีเดียวกับใบตองแห้งหายากๆครับผม
อุ้ยผึ้งแดงขาลายจ้า
พอแล้วครับผึ้งแดงขาลายดอกแรกของมื้อนี้ครับผมผึ้งแดงขาลายดอกน้อยๆอ้อๆอีกคือเก่าครับผม
14 15
เอาบดดินต่อครับผมบดดินจะดอกงามนะครับแต่เห็นดอกเดียวเนาะ
จ้าวันก็ยังเห็นดอกหน่อยหลายอยู่เห็ดผึ้งเหลืองจ้า
เห็ดผึ้งเหลือง
ผึ้งเหลืองบุงเนาะโอ้ดอกงามหน่อยเนาะ
นี่ครับดอกหน่อยก็จะมี
ดอกนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่แสดงว่าเป็นสีออกไปเรื่อยๆเนาะเป็นค่ำมันสุ่มอยู่จ้ะพี่น้อง
โอ้มีทั้งดอกน้อยดอกใหญ่
ข้างๆกันจ้ะอ่ะดอกกำลังน่ารักได้บางขาตุ๊กปุ๊ก จ้า มีอีกดอกจ้า
โอ้ ดอกปอกอีกแล้วครับ
ขาอ้วนๆ เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
แต่ขาสั้น แต่ขาอ้วนจ้ะ
อ๋อ ดอกนี้ต้องปอกอีกแล้วครับผม
กำลังรุ่นเดียวกันเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
อัปเดตกะต่าหน่อยอีกครับผม
ว่างหันเมื่อกี้เก็บเห็ดขอนบ่ได้ให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย อ้าย
เจอแล้วครับผม
มาแล้วพี่น้อง
เห็ดระโงกแดงมาเกิดก่อนหมู่อีกแล้วเนาะแถวนี้ครับผม
โอ้ เมื่อวานเฮาบ่พ้อนำเพิ่นเนาะ มื้อนี้
หลายดอกเลยครับผม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้แม่นนะ แปด นี่ก็แม่นเด้อ
กำลังพ่นดินก็มีนะครับ
ลิปสติกค่ะ ลิปสติกน้อย หลอดน้อยค่ะพี่น้อง เริ่มเลยแล้วจ้ะ เห็ดระโงกเดือนเมษายนจ้า ได้จิ้มแล้ว ได้จิ้มนำหมู่แล้ว <laughs>
เห็ดเริ่มแล้วเนาะ เห็ดระโงกก็เริ่มแล้วครับผม
ได้จิ้มนำหมู่
แต่ก็จักสิหลายปานใด ลุ้นนำกันไปครับผม
มีดหักสั้นเนาะ โอ้ มีดเนาะ
พอดีแหละ
จิ้มได้อยู่เนาะ
แม่นครับ
พอดีกับเห็ดขาสั้น ยังบ่ทันมีขายาวจ้ะพี่ มันหลอดลิปสติกเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ เอาดีๆ ถ้ามันจะหลุด
<laughs> นี่ สอง สี่ หก แปดดอกค่ะพี่น้อง นี่ แล้วก็เกลี่ยมาอีกนะ จ้ะ
ครับผม สุดยอดแล้วครับ
เอากระตามา <laughs> บดดินจ้า ดอนเดียวกันเนาะ
ดอนเดียวกันครับ กับเห็ดระโงกแดงเมื่อกี้ครับผม
อุ้ย นั่นดอกหนึ่งข้างอ้าย
เอาดอกที่เห็นก่อนนี้สิ
ขายาวๆ ว่าเป็นขาใหญ่จ้ะ นี่ นี่ค่ะ เอ้า เอาใบตองออก เห็ดกับปีนออกคือกันจ้ะ
หลุดเลยเนาะ
ข้างหลัง เอา อ้ายถอยกล้องไปดู จ้า <laughs> พิงต้นไม้อยู่นี่
ดอกยังน้อยอยู่เนาะครับ
นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง ก็บ่ทันได้พ่นใบตองปานใดจ้ะ
บดดินต่อครับผม สีเดียวกับใบตองแห้งเด้อครับ สีเพิ่น
ใช่ปะ ขาอ้วนแน่เนาะ นี่ดอก
แต่อย่าห่างแน่ครับมื้อนี้
เมื่อกี้เห็นอยู่นี่ว่าหันดอกนึงอยู่ไสล่ะ
เด้
<laughs> ละสายตาแน่ หลงหม่องเลยเด้อจ้ะ ที่อีกอยู่ต้นไม้นี่
ไหน
อยู่ต้นไม้นะบ่หลง เพราะว่าเอาต้นไม้เป็นหลัก นี่ไง
สวยงามมากดอกนี้
จ้า จ้า เห็ดผึ้งส้มจ้ะพี่น้อง หนึ่งดอก
นี่จุ่ม
จุ่มหนึ่งสามดอกจ้ะ
สามดอกครับผม
นี่แม่กิ๊กเอาไว้รถเด้อค่ะพี่น้อง ไป
เอาเห็นแล้วครับผม
เอามาพ้อเห็ดบด
ทั้งป่าทั้งหนองเพิ่น อุ้ย นี่ เห็ดหมู่ครับผม นี่ครับ
นี่ แล้วก็นี่
โอ้ นี่ครับ อีกแล้วครับผม
นี่ก็นี่ แล้วก็พี่
คุณครับผม
แล้วก็พี่ เอาเลยอ่ะ จ้า เริ่มเลยจ้ะ งามอยู่หน่อยเนาะ
งามอยู่ครับ หมู่นี้ถือว่างามครับผม ดอกใหญ่ๆ อวบๆ เนี่ยอยู่ครับ
จ้ะ อันนี้หน่อยจ้ะ แล้วก็ขายาว เยอะ
แพ็คคู่
แพ็คคู่ เอ้า บัง นี่ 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 ขายาวอยู่ด้วยเนาะอ่ะนะ
นี่ครับ ต่อเนื่องอยู่ครับนี่ คู่หลายดอกเลย
ผึ้งแดงก็เริ่มวายเนาะ บ่ค่อยเห็น อยู่ขอนไม้พี้ได้จ้ะ
โอ้ย ดอกใหญ่ดีครับ
ดอกใหญ่ดีอ่ะ แต่ยังหนุ่ม มันจะไม่มีสัญญาณเนาะ จ้ะ จุ่มสามจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า เอาใหม่หน่อยเนาะ
จุ่มหนึ่ง
จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวายจ้า ขมเด้อค่ะ สมชื่อเห็ดเผิ้งหวายเด้อค่ะเนี่ย
ผมว่าขมก็พอดีเนาะ
แม่นจ้ะ
สำหรับผู้แกงขมๆ จังหน่อยครับผม
เขาจะว่าไปย่างก้อย แต่แม่กิ๊กบ่มักขมค่ะ
ป๊าด สองดอกนี่ ขาใหญ่ดีอยู่ครับ
อ้วนๆ เลยเนาะ
นี่ก็ดอกอวบๆ อยู่ครับ
จ้ะ หลายบ่
สงสัย
เมื่อกี้เห็นดอกนี้ แต่ว่าดอกนี้เมื่อกี้เขาคุกเข่าเต็งบ่จักค่ะพี่น้องหั่น <laughs> โอ้ย ดอกนี้คือใหญ่แท้อ้าย พุ้นนะ
มีอีกดอกหนึ่งนี่ทางใต้ครับ
โอ้ มันอยู่อันนั้น หน่อไม้เนาะอ้ายเนาะ
ดินแห้งเลย
ขึ้นบ่ได้เด้ มันคาต้นไม้ ทางหักไม้นะ
ขาก็เน่าตัดออกไป
เอาแต่ดอกเนาะ
แม่น
จ้ะ เอ้า
ไม่
อุ้ย เกือบสองตัวนี้อ้าย เป็นเงาอยู่เด้ แม่นหน่อยเกือบติงเลยอ้าย ติงเลยเด้
ติงเนาะ
ติง จ้า ไม่ทับขาไว้เนาะ นี่จ้า ค่ะ
ไปดูเขาเบิ่งหยังกันครับผม เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเห็ดอีก <laughs> นี่ครับผม
ข้างทางจ้ะ
ข้างทางเดิน แต่ละอีก
นี่
โอ้ย ดอกคือแห้ง
แห้งที่หลายคนอยู่ข้างทาง ใช่ละ อีกดอกนึงสิ
นี่ครับผม ดอก
หาแบบยาก
ปานใดครับมื้อนี้
จ้า แต่แกงหวานแท้เด้จ้ะ จ้ะ ค่ะ โอเคอยู่จ้ะ จ้ะ มันบ่แม่นเห็ดบ่พ่อกิ๊ก
ดอกบ่งามแฮง
ดอกมันแห้งเลยอ้าย จุ่มกันอยู่ได้นี่เพิ่นหัง เพิ่นอีกดอกหนึ่งข้างในนี่
เอามาดิ
เอามาเลยบ่ โอ้ย นี่ดิ
เลยดิ
แล้วก็อยู่ข้างในนู้น นี่จ้ะ ทางหม่องเฮานั่งกินข้าวเลยเด้อนี่
เอาป้าเห็นหนึ่งดอก
ดอกหนึ่งบัก
มานำกันก็หาซอยกันครับผม ไปเรื่อยๆครับผม ดอกน้อยๆ เข็มๆ เอา
เอา
เผิ้งเขาดงครับผมบัด
เผิ้งเขาดงเนาะ เอาแท้ตัวนี้อ้าย เมื่อวานได้เห็นเผิ้งเขาค่ำ มื้อนี้เผิ้งเขาดงจ้ะ โอ้ เผิ้งเขาดงค่ะ
สองหัวครับ
แพ็คคู่
เห็นไหมครับ โอ้ ท้องยังขาวจน
ท้องยังสวยเด้
โอ้
จ้ะพี่น้อง หลังเพิ่นแตกซื่อๆ เพราะว่าอากาศร้อนเนาะ
แม่นครับ
เอาแห้งจ้ะพี่น้อง เพราะกิ๊กจะเป็นลมค่ะ
โอ้ โอ้ ดอกน้อยๆ กำลังออกมาอีกแล้วครับ
นี่จ้ะ สองดอก อุ้ย อันนี้เผิ้งเขาค่ำบ่อะ
เขาค่ำเขาน้อยเนาะ
เขาน้อยจ้ะ
เอา บดินก็อยู่ป่าเดียวกันคือเก่าครับผม
อยู่นำกันเลยจ้ะ นี่ค่ะ แต่ว่าเป็นเห็ดหายากเบิดทุกเห็ดเลยเนาะ สีเพิ่นนะจ๊ะ โอ้ ข้างในจะขายาวเนาะ
โอ้ย
เผิ้งเขาค่ำจ้ะพี่น้อง อยู่
แตกเป็นดอกไม้
อยู่ใกล้ๆ ค่ำแต่หางแตกเนาะ เอ้า เพราะว่าอากาศร้อนเนี่ย
ผมอยู่ใน
อยู่ในดง
เงาไม้โฮกๆ ดง
อู้ อยู่ในกอไม้
อุ้ย ดอกบาน
งามอยู่เลยล่ะจ้ะ โอ้ย ดอกนี้เป็นดอกไม้เลยจ้ะ
แตก
เขาดง จ้ะ เกิดอยู่ฮกหน่อยเนาะ
เกิดอยู่ฮกแห้งครับ
อู้อู้
แต่ว่ากะบานแล้วครับผม
บานนะจ๊ะ เผิ้งเขาดงนะจ๊ะ
มีอีกดอกนึง ได้บ่ดอกนะ
ได้ ได้อ้าย แข็งอยู่
โอ้
เอาดงคือกันเด้อจ้ะ นี่อีกดอกนึงอะ เอา อันนี้บ่ได้จ้ะ ท้องเพิ่นเน่า
สองดอกนั่น ดอกอยู่เทิงโพดน่ะแม่น แม่กิ๊กหมุนไป แม่กิ๊กต้องหมุน
นี่บ่
แม่น ได้บ่ สองดอก
ได้อ้าย แข็งอยู่
แข็งอยู่เนาะ
นี่บ่ ดอกนึง
นี่ครับ
แข็งอยู่จ้ะ นี่จ้า บดดินจ้า ดอกหน่อยเพิ่นเนาะ เอ้า มีหลายดอกอยู่จ้ะ ฝนใหญ่สิมาบ่ พ่อกิ๊ก คือเอาแฮงคักแน่แท้
แม่นอยู่ บ่จักหานอนหลายเทื่อละ
<laughs> พ่อกิ๊กอยากนอน ฝนใหญ่สิตกพี่น้อง เห็นแล้วจ้า ผึ้งแดงขาลายจ้า เห็นอยู่นี่สองดอกจ้าพี่น้อง พ่อกิ๊กเพิ่นขับรถ แม่กิ๊กย่างกับเอื้อยจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ ข้างกัน โอ้ย แน่นอิงติ่งจ้ะ อึ๊บ นี่ ขาวเหลืองอ้อยห้อยเลยจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า อุ้ย ยังสวยๆ อยู่ตัวนี้จ้ะพี่น้อง เอา พ่อกิ๊กเห็นไปพี่น้อง ได้หลาย
ดอกซ้ำเจ้าของ
ดอกรุ่นเจ้าของบ่
นี่ครับ
อ้าว
เอา เห็นส้มผักติ้วครับผม สิพากลับบ้านแล้วครับผม ก็สิเก็บผักแล้วครับ พอได้ไปแกงใส่เห็ดแล้วครับ แซ่บๆ นี่ป้าเก็บก่อนเลยอยู่นี่ นี่ครับ ยอดผักติ้วบ้านเฮานี่มันแซ่บเด้อครับผม อ่อนๆ งามๆ
บ้านเพิ่นก็แซ่บ แซ่บแต่บ้านเจ้า
บ้านพ่อกิ๊กแซ่บกว่า นี่ครับ ปลาครับนี่ นี่ครับ ดินก็แห้งๆ ครับ เห็ดก็เริ่มหายากๆ แน่ ออกอยู่ก็ออกบ่หลายดอกครับผม พอได้กินได้อยู่เด้อครับ งามแฮงเนาะ อ่อนตัวเลยครับผม พอดีใส่กับแกงเห็ดเลยครับ
แกงเมื่อวานก็แบบแซ่บเนาะ
แม่นครับ ผักติ้วนี่กินเป็นผักได้เลยเด้อครับ สดใส่กันกับเห็ดแซ่บ ส้มไปด้วยพี่น้อง
ในเมืองยอดแดงๆ ก็ได้ซื้อเด้อ
แม่น นี่ยอดเขียว
ๆ นี่ยอดขาวงามดี
แม่น
สวยๆ เลย
แม่น
โคราชเขาขายอันยอดแดงๆ ก็ได้ซื้อเด้ มัน
เนาะ แม่น ที่นี่นี่ธรรมชาติแบบยอดเขียวๆ แซ่บๆ นี่ครับผม
เก็บผักติ้วแล้วก็กลับบ้านเลยเนาะ
แม่นครับ
ฮ้อนแดดหลายจ้ะพี่น้อง
ยอดแดงๆก็เอาแล้วซื้อเขาขายกำละ10
ผักติ้ว
บาทยอดแดงๆก็ซื้อแล้ว
10 บาทเลยบ่เอ่ย
10 บาท 5 บาท 10 บาทน่ะแต่ว่ายอดแดงก็เอาอะเพราะว่ามันบ่มีให้เลือก
อืม เนาะตัวนี้ยอดเขียวๆนี่แฮ่งสิแซ่บติเนาะนี่เนาะ
เออ ยอดเขียวๆขาวๆจ้า
ครับโอ้ยอ่อนแฮงตัวนี้โอ้ตัวเลยครับ อ่ะพอแล้วบัดนี้พากลับบ้านแล้วครับผม ไปเบิ่งผลงานเด้อครับมื้อนี้ ว่าสิหมานส่ำใดครับมื้อนี้
พอได้แกงคือเก่า
พอได้แกง
ล่ะครับผมสรุปผลงานกันเลยครับผม
เต็มกระตาพี่น้อง
เต็มกระตาเลยครับกระตาน้อย
ผักติ๋ว
<laughs> เต็มไปด้วยผักติ้ว
อยู่เต็มกระตาอ่ะ
หมานแห้งค่ะพี่น้องเต็มกระตาเลยจ้ะ เบิ่งจ้า ประมาณพอได้อยู่จ้ะพอได้แกงคือเก่าล่ะจ้ะ
นี่ครับผม
เป็นส่วนมากก็จะเป็นเห็ดบดดินเนาะ
แม่นครับ
บัดดิน
ก็มาได้เห็ดเผิ้งขาวแน่จ้ะพี่น้องบ่หลายดอกค่ะได้3-4ดอกเห็ดระโงกแดงจ้ะพี่น้อง ก็เห็ดเผิ้งแดงขาลายเนาะ
แม่นครับ
หาหลายคนในคลิปแน่นอกคลิปแน่
จ้ะ
แม่นครับผมบางดอกก็บ่ได้เก็บใส่ในกล่องให้เบิ่งเด้อครับผมบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งครับผมเก็บเลยครับผม
จ้ะ ได้แกงบ่เต็มตาค่ะบ่หลายเท่าเมื่อวานปานใดแต่ว่าก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ
แม่นครับ
พอได้แกงคือเก่าในช่วงเฮ็ดหายากจ้ะพี่น้อง จ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะวันที่ 14 เมษายน ปี 67แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ ขอฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งในเด้อจ้ะถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้ะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้ะ ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ขอบคุณครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่
สวัสดีค่ะ
FC ทุกคนทุกท่าน ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าเด้อครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมกลับบ้านครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม